ก็คือลูกค้าสามารถเลือกแม็กได้เลือกแบบได้ว่าลูกค้าต้องการแบบไหนตัวนี้จะเป็นตัวค้ำหลบป้ายทะเบียนนะคะอันนี้ไม่บังป้ายทะเบียนไม่ผิดกฎหมายค่ะพี่ก้องแต่งจากศูนย์จบเลยท่อสแตนเลสท่อซิ่งแต่งซิ่งค่ะแต่ว่าเสียงไม่ดังไม่ผิดกฎหมายนะคะ
ครับ ครับ อือฮึ
ไฟ daylight ทั้งสองฝั่งจะเหมือนกันกับ
ทั้งซ้ายและขวา
ใช่ทั้งซ้ายและขวา
เนี่ย
สามารถเลือกลายเลือกแบบหรือว่าลูกค้าสามารถดูสติกเกอร์มาจากช่อง
ครับ
YouTube แล้วก็ส่งมาให้ไอได้ว่าอยากได้ลายนี้ roll bar เหล็กมันก็มีหลายแบบค่ะมีทั้งแบบสั้นและแบบยาวลูกค้าสามารถเลือกออกแบบได้เองฝากระโปรงท้ายตัวนี้ค่ะก็จะเป็นแบบเบาๆ
นี่ซอฟเลยนะเป็นโชคเลยนะฮะเนี่ย
ใช่ค่ะพรบประกันภัยชั้น1ฟิล์มกระบะ liner ชุดแต่งรอบคันแถมให้ลูกค้าไปแล้วและคันนี้รับรถเพียง 39,000 บาทค่ะมีรถพร้อมส่งมอบทุกรุ่นทุกสีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว car365 ทุกท่านวันนี้เรามาอยู่กันที่มิตซูบิชิคำวาลุยนครราชสีมาสาขาจอหอที่นี่นะครับหลังจากเมื่อวานนี้นะครับผมได้มาลองขับ Mitsubishi Xpander นะผมก็มาสะดุดตากับ 2 คันนี้นะไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Triton ตัวแคปตัวเตี้ยแล้วก็ Mitsubishi Triton ยกสูง 4 ประตูตัวนี้นะเพราะว่านอกจากจะออกรถจากที่นี่แล้วนะครับเขายังมีชุดแต่งแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งรอบคันมีล้อมงล้อแม็กแถมยางสปอยเลอร์ roll bar ต่างๆมากมายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าในคลิปนี้จะมีโปรโมชั่นของแถมเด็ดๆอะไรสำหรับเจ้าไททันทั้ง2คันนี้นะครับเดี๋ยวพาไปชมกับที่ปรึกษาการขายเลยนะครับสวัสดีครับเชิญแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเซลไอมิตซูคำวาลุยสาขาจอหอค่ะ
โอเคนะฮะเห็น2คันนี้ที่จอดอยู่นี่เป็นยังไงฮะมีของแถมของแต่งอะไรบ้างฮะเนี่ย
ชุดแต่งของแถมของเราทั้ง2คันนะคะก็จะพื้นฐานก่อนเลยพื้นฐานก็จะเป็นพรบประกันภัยชั้น1ฟิล์มค่าจดทะเบียนกระบะ liner
โอเคนะแล้วก็รุ่นนี้ฮะที่เห็นมันแต่งสวยๆงามๆเนี่ยเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงฮะ
รุ่นนี้นะคะจะเป็น Triton Cab ตัวเตี้ยค่ะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2,500 128 แรงม้าค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะครับเวทเดิม
ราคาจะอยู่ที่ 657,000 ค่ะตัวนี้จะเป็นระบบเกียร์ 5 สปีด
แล้วก็ของแต่งด้านหน้าที่เห็นนี่มีอะไรบ้างฮะเนี่ย
เริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะด้านหน้าก็จะเป็นโลโก้ไททันสปอร์ตสีดำเงานะคะอันนี้ก็คือไอเลือกใช้สีดำเงาให้ลูกค้าเพื่อที่จะรับกันกับชุดแต่งกระจังหน้าที่มาจากโรงงานนี่ค่ะ
นี่อันนี้กระจังหน้าจากโรงงานนะฮะเดิมๆเลย
ใช่ตัวปี 2023 จะเป็นกระจังหน้าถูกกระจกมองข้างสีดำเงาค่ะ
สีดำเงาแล้ว
ไฟหน้าจะเป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์ by LED จะเป็นแสงสีขาวแล้วค่ะ
โอเคนี่ก็แถมมาจากโรงงานเลยนะฮะ
ใช่ค่ะมาจากโรงงานเลย
โอเคแล้วก็ของแต่งด้านข้างมีอะไรฮะตรงนี้
พี่ก้อง แคมเปญของเรานะคะสำหรับไททันทุกรุ่นนะคะก็คือลูกค้าสามารถเลือกแม็กได้เลือกแบบได้ว่าลูกค้าต้องการแบบไหนส่วนคันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นแม็กเม้งการยางนะคะตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ
ครับ
18 ยางที่ใช้ให้ลูกค้าจะเป็นยาง
ครับ
245/45 R18 ค่ะ
ครับผมถ้าหากไม่ชอบแบบนี้นี่เปลี่ยนลายอื่นได้ไหมเนี่ย
เลือกแบบเลือกลายได้เลยค่ะคันนี้นอกจากลายแม็กแล้วข้างในนี่ไอได้ใส่ตัวครอบดิสเบรกให้ลูกค้าสีแดงด้วย ใช่ค่ะ ก็จะรับกันกับตัวโลโก้ยี่ห้อแม็กเลย
ครับแล้วแม็กเดิมจากโรงงานเหรอฮะเอาไป turn เหรอฮะ
แม็กเดิมกับโรงงานตี turn ค่ะ
ตี turn
ใช่คุ้มกว่าเพราะว่าลูกค้าได้แม็กเลยเลือกแบบเลือกทรงได้
โอเคได้แม็กแต่งซิ่งแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ด้านหน้าได้ทำการโหลดลง 1 นิ้ว
ครับ
ใช่ อันนี้จะเป็นโหลดแบบตัดสปริง 1 นิ้วค่ะ
นี่ถึงว่าข้างหน้านี่มันดูเตี้ยกับรุ่นปกติเนาะ
ใช่ค่ะ
มีการโหลดนะ
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็ด้านหลังเป็นไงฮะ
ด้านหลังถ้าพี่ก้องสังเกตดูตัวนี้จะต่ำกว่าด้านหน้าใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ใช่
อันนี้เราได้ทำการโหลดจัดทรงให้ลูกค้าตัวนี้จะด้านหลังจะเป็นโหลด
นี่
3 นิ้ว
เตี้ยกับด้านหน้า
ใช่ค่ะ เตี้ยกว่าด้านหน้า แล้วก็ขนาดยางที่ใส่ก็คือจะใหญ่กว่า
ครับ
ค่ะล้อหลังยางที่ใช้จะเป็นยาง 285/40 R18 ค่ะ
ไซส์ใหญ่กับล้อหน้า
ใช่ค่ะ ไซส์ใหญ่กว่าล้อหน้าเพื่อให้รับกันกับตัวที่เราโหลดต่ำ
โอเค
นิ้ว
นี่สีแม็กสีอะไรนี่ก็เหมือนล้อหน้าเลยนะถ้าไม่ชอบนี่ก็เปลี่ยนได้
ใช่เหมือนล้อหน้าเลย เปลี่ยนได้เลือกแบบได้
ชอบลายไหนก็เอามาให้น้องไอดูก่อนก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ เลือกแบบเลือกลายส่งมาให้ไอได้เลย
ครับผม
แล้วก็จะเป็นตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวเบ้ากันรอยมือเปิดสีดำเงาค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ติดตั้งให้ลูกค้าเพื่อรับกันกับตัวมือเปิดที่มาจากโรงงาน เพราะว่าตัวมือเปิดของเราจะเป็นสีดำเงาอยู่แล้ว
โอเครุ่นปี 2023 เป็นสีดำ
ใช่ ในปี 2023 ก็คือจะเป็นสีดำเงามาทั้งคันค่ะ แล้วก็อีกชิ้นของด้านข้างตัวรถตัวนี้จะเป็น คิ้วกันสาดค่ะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นคิ้วกันสาดก็คือจะมีทั้ง4ชิ้นเลย ทั้งประตูหน้าและประตูหลัง
แล้วก็ด้านหลังมีแถมอะไรไหมฮะเนี่ย
นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวค้ำหลบป้ายทะเบียนนะคะ อันนี้ไม่บังป้ายทะเบียนไม่ผิดกฎหมายค่ะพี่ก้อง
นี่เห็นไหมเป็นสีแต่งซิ่งแบบที่
ใช่ค่ะเป็นไทเทเนียม
วัยรุ่นสมัยนิยมชอบเลยนะเป็นสีไทเทเนียมแรงทนทานไม่ต้องไปแต่งข้างนอกเลยนะแต่งจากศูนย์แล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะ ใช่แต่งจากศูนย์จบเลย
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นกล้องถอยต่อเข้าจอก็คือภายในไอติดตั้งให้เป็นจอ
อ๋อ
Android ขนาด 10 นิ้ว
โอเคเดี๋ยวไปดูข้างในนะว่าจอ Android ต่อตัวนี้มันจะชัดไหมโอเคแล้วก็นี่ท่อนี้เป็นยังไงฮะแล้วก็ท่อ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวท่อสแตนเลสท่อซิ่ง แต่งซิ่งค่ะ แต่ว่าเสียงไม่ดังไม่ผิดกฎหมายนะคะ
โอเคเดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อยนะฮะ
สตาร์ทฟังได้เลยค่ะเดี๋ยวไอไปเปิดเสียงให้ดูนะคะ
ไปแบบนี้แหละ นี่ ใครชอบท่อเสียงสไตล์นี้ก็เหมาะที่นี่ได้นะเนี่ย โอเคนะประมาณนี้สำหรับเสียงของท่อ OTC ของ Mitsubishi คำวาลุยที่เขาแถมให้ตัวนี้นะฮะ
ค่ะ อันนี้ก็ที่เราติดตั้งเพิ่มให้กับคุณลูกค้านะคะ ภายในใช่ ตัวนี้จะเป็นจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะคะ จะเป็นระบบสัมผัสนะคะ เชื่อมใช่ เป็นทัชสกรีนก็จะเหมือนกับมือถือเราเครื่องนึงเลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ สามารถโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ลงได้ ดูหนังฟังเพลง ดู YouTube ได้เลยใช่โชว์ค่ะ
ใส่เกียร์ถอยหลังมันโชว์ไหมฮะ
อันนี้ก็จะเป็นตัวกล้องถอยที่เราติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้า ก็จะเข้ามาอยู่ในจอรถที่เราติดตั้งให้เลย
โอเคนะนี่ใส่เกียร์ R
ใช่ค่ะ
ปึ๊บนี่จอเด้งขึ้นมา auto เลยคือรุ่นเนี่ยเบสเดิมมันปกติไม่มีพวกนี้ให้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จะเป็นแค่วิทยุ MP3
โอเคก็คือออกจากคำวาลุยที่นี่ก็แถมให้แบบนี้เลย
ใช่ค่ะแถมให้ทั้งหมดเลย
โอเคนะครับจอนี่ไหลลื่นเลยนะ
ใช่ค่ะลื่นมาก
ลื่นๆเลย ต่ออินเทอร์เน็ตนี่สามารถเล่น Google Chrome ดู YouTube ก็ได้ฟังเพลงใน YouTube ได้เลย โอเคเด็ดมากๆเลย
ใช่ค่ะก็เพิ่มความเพลิดเพลินในการเดินทางทำให้การเดินทางของเราสนุกมากยิ่งขึ้น
ครับผม โอเคแล้วก็ด้านภายในรุ่นนี้ก็เป็นเบาะผ้าธรรมดาอยู่นะยังไม่ได้เบาะหนังแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากได้เบาะหนังนี่ยังไงเพิ่มได้ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ เพิ่มได้ค่ะลูกค้าสามารถติดตั้งเบาะหนังเพิ่มเติมได้ใช่ค่ะสามารถแจ้งเราได้เลย
คืออยากได้อะไรก็เข้ามาคุยกับน้องไอได้
ใช่ใช่ค่ะเข้ามาคุยกันได้เลยค่ะว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนต้องการแบบไหนแต่คันนี้ก็คือลูกค้าแต่งเต็มด้านนอกภายในขอแค่เป็นจอ
โอเค
DVD
นี่อันนี้อะไรครับเนี่ย
ตัวนี้ค่ะตัวนี้ด้านหน้าตัวนี้จะเป็นดิฟวัดความร้อนค่ะอันนี้ก็แถมให้ลูกค้าเหมือนกันติดตั้งให้ออกจากโชว์รูมเลย
สวยงามเลย สายซิ่งสายแข่งนี่ต้องดูนะความร้อนของเครื่องอุณหภูมิหม้อน้ำนี่ต้องรู้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะติดตั้งให้จบไปเลยที่เดียวทีเดียว
นี่สวยเลยนะ แถมจบเลยทีเดียวโอเคไม่ต้องไปแต่งข้างนอกแล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ
ไปเดี๋ยวไปสรุปรายละเอียดข้างนอกคันนี้กันนะครับแคมเปญอื่นๆของคันนี้มีอะไรอีกนะครับผม
ค่ะนอกจากชุดแต่งรอบคันที่ไอแถมให้ลูกค้าแล้วนะคะ
ครับ
เรายังฟรีพรบประกันภัยชั้น1 ค่าจดทะเบียนค่ะอันนี้ก็แถมลูกค้าทุกอย่างเลยแล้วก็รับรถเพียง
ครับ
19,000 บาทค่ะ
ผ่อนได้นานกี่งวดนะฮะ
ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดค่างวดจะอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะ
ครับผมแล้วก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้ก็มีรถส่งมอบเลยใช่ไหมฮะ
มีรถพร้อมส่งมอบทุกรุ่นทุกสีค่ะก็ หลังจากลูกค้าจองรถทำสัญญาก็ขอเวลาแต่งรถประมาณ2วันค่ะได้รับรถเลย
ได้รับรถเลยนะครับ
ค่ะ
โอเค แล้วก็อีกคันหนึ่งนะเห็นเป็น4ประตูยกสูงเดินเข้ามาข้างในเด่นมากเลยคันนี้เป็นรุ่นไหนอะไรยังไงครับเนี่ย
ค่ะคันนี้จะเป็นรุ่น 4 ประตูยกสูงนะคะตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ไมเวก 2.4 181 แรงม้าตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดค่ะเป็นรุ่น GT ตัวรองท็อป
ครับราคาเท่าไหร่นะราคาเดิม
ราคารถจะอยู่ที่ 906,000 บาทค่ะ
โอเคนะครับแล้วก็ชุดแต่งรอบคันเนี่ยเห็นแต่งเยอะแยะเลยครับมีอะไรบ้างครับเนี่ย
ใช่เดี๋ยวไอพาชมเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ
ครับ
ด้านหน้าเริ่มจากสกู๊ปฝากระโปรงหน้า
ครับ
ค่ะอันนี้ก็ติดตั้งให้ลูกค้าอันนี้ก็ลูกค้าเลือกสีได้ถ้ารถเป็นสีขาวลูกค้าก็สามารถใช้เป็นสีขาวได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็สกู๊ปฝากระโปรงหน้าตัวนี้จะเป็นแบบไม่เจาะฝากระโปรงหน้ารถลูกค้า
เป็นกาวแปะเฉยๆนะ
ใช่ค่ะเป็นกาว 3M แปะค่ะจะไม่มีการทำลายตัวสีรถถ้าลูกค้าเบื่อสามารถถอดออกได้ใช่ค่ะ
ยกออกได้ครับผม
แล้วก็
มีอะไรฮะ
อีกชิ้นตัวนี้ก็คือจะเป็นโลโก้ไททันสปอร์ตสีโครเมียมค่ะ
นี่โครเมียม
ค่ะใช่ตัวนี้ก็คือลูกค้าเลือกใช้สีโครเมียมเพื่อที่จะรับกันกับตัว
ตัวกระจังหน้า Dynamic Shield ตัวนี้นะฮะ
ใช่ตัวกระจังหน้าสีโครเมียมใช่ค่ะมาต่อกันที่ด้านข้างตัวรถก่อน
ตัวนี้
ใช่ค่ะด้านข้างตัวนี้ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวครอบไฟตัดหมอกสีดำเงาค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ
นี่สีดำเงา
ดูสวยดูสปอร์ตมากขึ้นเลย
รับกับโครเมียมด้านล่างตรงนี้เลยนะฮะเนี่ย
ใช่รับกันกับโครเมียมเลยแล้วก็นี่ค่ะอีกชิ้นก็จะเป็นชุดตัวแต่งครอบไฟตัดหมอกค่ะตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงาเช่นกัน
ครับมีตรงนี้อีก
ใช่ค่ะอันนี้ลูกค้าเลือกได้เลย
นี่สีดำเงา โอเค
แล้วก็เดี๋ยวไอพาดูชุดแต่งกันชนหน้าอีกชิ้นนี่ค่ะ
นี่ชุดนี้ก็แถมฟรี
ใช่ชุดนี้ก็แถมฟรีค่ะ ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งกันชนหน้าหูแดงแบบมีไฟนะคะอันนี้เห็นได้ชัดช่างพี่กล้องเห็นด้านข้าง
นี่
ก็คือจะมีไฟ daylight ทั้งสองฝั่งจะเหมือนกันกับ
ทั้งซ้ายและขวา
ใช่ทั้งซ้ายและขวา
เนี่ยขับขี่กลางวันมานี่ข้างล่างก็มีข้างบนก็มีนะสว่างชัดเจนเลยครับ
ใช่ค่ะ มาพร้อมกับหูลากจูงสีแดง
แล้วก็
แต่หูลากจูงสีแดงตัวนี้
แต่
เน้นสวยงามนะคะจะยังใช่
เป็นสวยงามนะ
ตัวนี้ก็คือเน้นสวยงามลากจริงไม่ได้ค่ะ
ลากจริงไม่ได้นะ นี่ลากจริงนี่ไปทั้งกันชนเลยนะ
ถ้าลากจริง ต้องไปด้านล่างค่ะพี่ก้อง
นี่
ใช่ถ้าลากจริง
ของจริงเขาอยู่อย่างนี้
ใช่ ตัวเกาะจะอยู่ด้านล่าง
โอเคทีนี้ห้ามลากนะครับโชว์สวยงามไม่เฉย
ใช่โชว์เพื่อความสวยงามค่ะ
แล้วก็ด้านข้างนะฮะมีจุดแต่งจุดขายอะไรตรงไหนครับเนี่ย
ด้านข้างตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อค่ะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วแบบสีดำเงาค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบหมุดหลอกนะคะพี่ก้อง จะไม่ใช้ตัวเจาะยึดตัวรถ
ไม่ได้ยึดเข้าไปกับโครงตัวรถนะเป็นแปะกาวเฉย
ใช่ค่ะ จะเป็นใช่เป็นหมุดหลอกใช่ค่ะ
โอเค
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ 18 ค่ะ ของเดิมที่มาจากโรงงานก็จะเป็นล้อแม็กขอบ 18 เหมือนกัน
ครับ
แต่อันเนี้ยไอได้ทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าเพื่อรับกันกับซุ้มล้อ มันจะไม่อยู่ในซุ้มล้อและไม่อยู่นอกซุ้มล้อเกินไป จะพอดีกันเลย
เนี่ยพอดีเป๊ะเลยนะ
ใช่ค่ะ
ไม่เกินมานี่ไม่ผิดกฎหมายเลยตำรวจไม่จับนะเนี่ย ครับ
ใช่ค่ะ สวยงามมาก แล้วก็ลายล้อแม็กลูกค้าสามารถเลือกได้เหมือนเดิมค่ะพี่ก้อง
ครับ
สามารถเลือกลายเลือกแบบลูกค้าบางคนก็คือถ้าเป็น4ประตู ถ้าลูกค้าเลือกออฟโรดลูกค้าก็จะใช้เป็นขอบ 16ค่ะแต่อันนี้ลูกค้าชอบแบบสวยงามด้วยเรียบๆด้วยก็จะใช้เป็นขอบ
ครับ ครับ
18
อันนี้เป็นของ18
ค่ะ ใช่ค่ะ ยางที่ลูกค้าเลือกใช้ก็จะเป็นยางมอนเตอร์นี่ค่ะ จะเป็นมอนเตอร์รุ่น AT3 ตัวนี้ก็เสียงเบาไม่ดังค่ะ
เสียงเบาไม่ดังแบบลั่นเหมือนรถออฟโรดทั่วไปนะ
ใช่ ใช่ไม่ดังลั่นเหมือนรถออฟโรดก็กำลังขับสบายเลย
อันนี้
ส่วนตัวนี้ก็คือที่พี่ก้องถามตัวนี้ก็คือจะเป็นเดิมมากับโรงงานเลยค่ะ ไม่ได้ทำการเปลี่ยนแปลง
เป็นโช้คซุ้มโช้คคอยสปริงเดิม
ใช่ค่ะซุ้มโช้คคอยสปริงเดิม
อันนี้ถ้าแม็กไลน์นี้ผมไม่ชอบก็เปลี่ยนได้
ก็ เปลี่ยนได้ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบเลือกลายได้เลย ส่งให้ไอได้เลยว่าอยากได้แบบไหน
โอเคนะแบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่สวยคนละแบบค่ะ
<laughs> แล้วแต่คนชอบนะ
ใช่แล้วแต่คนชอบมาก
ครับ ด้านข้างมีอะไรฮะ
ตัวด้านข้างตัวนี้ก็คือที่เห็นเด่นๆเลย ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ลายโคน
นี่สติ๊กเกอร์ ไททันออฟโรด
ใช่ค่ะ เป็นสติกเกอร์ลายโคนไททันออฟโรดอันนี้ก็ลูกค้าเลือกมาเป็นสติกเกอร์สีดำเงาสีดำด้าน
สีดำด้านนะ
ใช่
ถ้าไม่ชอบดำด้านชอบดำเงาเปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนได้ค่ะ ลูกค้าสามารถแจ้งได้ก็คือตัวสติกเกอร์เรามีให้ลูกค้าดูหลายแบบ
ครับ
หรือว่าลูกค้าสามารถดูสติกเกอร์มาจากช่อง YouTube แล้วก็ส่งมาให้ไอได้ว่าอยากได้ลายนี้ไอก็จะส่งให้ร้านออกแบบก่อน
คือ ครับคือไป search เห็นในเพจแต่งอะไรงี้ชอบแบบไหนก็เอามาให้น้องไอแต่งได้
ใช่ ใช่ค่ะ
แบบนั้นเลย
ใช่อะแล้วก็ตรงนี้กันต่อเลย
ครับผมมีตรงไหนฮะ
ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวชุดครอบมือเปิดนะคะ ตัวนี้ก็ไอใช้เป็นสีดำเงาให้ลูกค้าเหมือนกัน
ครับผมนี่ได้ทั้งหมด่
ใช
สี่ข้างเลย
ใช่ค่ะ
ครับผม นี่มีอะไรฮะข้างบน
ใช่ตัวนี้ก็ จะเป็นคิ้วกันสาดค่ะตัวนี้ก็คือจะเป็นคิ้วกันสาดนะคะกันน้ำฝนขนาดใหญ่เลยอันนี้ก็ติดตั้งให้ทั้งประตูหน้าและประตูท้ายเลยค่ะ
แข็งแรงอย่างเงี้ยนะเนี่ย
ใช่แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อยากนำเสนอตัวนี้ค่ะพี่กองลองเลยแข็งแรงมาก
นี่ นี่เป็นราวหลังคา
ใช่ตัวนี้จะเป็นราวหลังคาแบบน็อตยึดตรงรุ่นค่ะ
ก็คือของเดิมจากโรงงานไม่มีมาให้ใช่ไหมฮะ
ไม่มีค่ะแต่ว่า
อ๋อนี่แถม
ใช่แถมแต่ว่าเขาจะมี เป็นรูน็อตของเขามาให้
ครับนี่งานเนียนเลยนะฮะเนี่ยมีการเก็บพวกขอบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตรงรุ่นเลย
ยาง แล้วก็ข้างบนนี้ก็สามารถเป็นแหลกจักรยานได้แล้วก็กางเต็นท์ได้
ใช่ ใช่ค่ะสายแคมปิ้ง
เคยเห็นไหมที่เต็นท์เป็นที่เขาตั้งอยู่บนรถอ่ะอันนี้ก็ได้เลยนะ
ใช่ค่ะสายแคมปิ้งได้เลย
แข็งแรงเลยนะเนี่ย ครับผม
ค่ะแล้วก็มาที่ด้านท้ายตัวรถนะคะก็ตัวนี้ก็คือแถมให้ลูกค้าก็เริ่มจากนี้เลยกระบะ
มาถัดมา นี่
liner ก่อน ค่ะ
ครับ
กระบะ liner แล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็น roll bar เหล็กค่ะ
ครับ
roll bar เหล็กมันก็มีหลายแบบค่ะมีทั้งแบบสั้นและแบบยาวลูกค้าสามารถเลือกออกแบบได้เอง
อ๋อครับบางคนไม่ชอบยาวๆอย่างนี้แบบสั้นๆตัดมาอย่างนี้ก็ได้
ใช่ค่ะแล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนี่ค่ะ
อ๋อ ไอ้แบบ sport bar ที่เป็นพลาสติกอะไรมีไหมฮะ
อ๋อตัว sport bar เป็นพลาสติกก็มีค่ะขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบ
บางคนไม่ชอบเหล็กเนี่ยบางคนชอบเป็น่แบบไฟเบอร์กลาส
ใช ตัวไฟเบอร์กลาสค่ะ
เป็นไฟเบอร์กลาสยาวตั้งแต่ตรงนี้มาก็มีเหมือนกัน
ใช่มีเหมือนกันค่ะมีให้ลูกค้าเลือกแล้วแต่ลูกค้าชอบก็คือ ก่อนการแต่งเราก็จะให้ลูกค้าดูแบบก่อนว่าลูกค้าอยากแต่งแบบไหน
ครับ ครับผม
ค่ะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งของ ตัวครอบไฟท้ายค่ะตัวนี้เพราะว่าเมื่อกี้เราดูจากด้านหน้ามาแล้ว
ใช่ใช่
ตัวนี้ก็จะเป็นครอบไฟท้ายสีดำเงาก็จะรับกันกับตัวครอบไฟหน้าครอบไฟตัดหมอกด้านหน้าเมื่อกี้
ครับนี่ดูดุเลยนะรอบคันเลยทั้งหน้าทั้งหลัง
ใช่ค่ะ แล้วก็ของเดิมเลยอีกอย่างที่มากับโรงงานก็คือจะเป็นฝากระโปรงท้ายตัวนี้ค่ะก็จะเป็นแบบเบาๆใช่ค่ะตัวนี้จะเป็นโช้คตัวผ่อนแรงฝากระโปรงท้ายตัวนี้จะมาจากโรงงานเลย
ด้านท้ายด้านท้าย นี่ มี soft เลยนะเป็นโช้คเลยนะฮะเนี่ย นี่ดู ลงแล้วแบบมันไม่ดังปุ้งปั้งเลยนะ
ใช่ค่ะมันจะเบาๆ
เนี่ย soft เลย
soft
ตอนขึ้นก็เบาตอนลงก็นุ่ม อันนี้ก็แถมฟรี
ๆใช่ค่ะ
นี่ อันนี้ก็เป็น
แถมฟรีติดตั้งให้เรียบร้อยเลย
นี่ liner ของ Mitsubishi Motor เลยนะ
ใช่ค่ะ
โอเคสวยงามนี่มีไฟ LED ติดตรง roll bar ด้วย
ใช่ตรงนั้นจะเป็นไฟเบรกค่ะจะเป็นไฟเบรกที่ติดตั้งให้ก็คือจะอยู่กับ roll bar เลย
โอเคนะครับ
ค่ะแล้วก็ตัวนี้กันชนท้ายด้านหลังอันนี้ก็คือจะเป็นสีดำเงาตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ
ด้านหลัง สวยเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
และอันนี้กล้องมองภาพรอบทิศทางใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะรุ่น GT จะเป็นกล้องมองภาพรอบคันตัวนี้จะเป็นกล้องถอย
โอเคแล้วผมเห็นกล้องอีกตัวหนึ่งอันนี้คือกล้องอะไรฮะเนี่ย
ใช่ค่ะตัวนี้กล้องที่เราติดตั้งอีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นตัวบันทึกภาพขณะขับขี่เพราะว่าใช่ค่ะไอแถมให้ลูกค้าทั้งกล้องหน้าและกล้องหลัง
มีแถมอีก โอเคเดี๋ยวเนี่ยเข้าไปดูในรถนะก็จะมีกล้องจับอุบัติเหตุต่างๆนะทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยไอ้กล้องหลังเป็นตัวนี้นะเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค ด้านหลังทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ด้านหลังก็จะมีประมาณนี้เลย
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อนะครับโอเคนะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ข้างใน Mitsubishi Triton ตัวนี้แล้วฮะแล้วก็จากข้างนอกเนี่ยแถมไปตั้งเยอะแล้วข้างในมีแถมอะไรอีกไหมฮะเนี่ย
ข้างในของเราตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นกล้องบันทึกอุบัติเหตุค่ะ ตัวนี้จะเป็นกล้องด้านหน้า และกล้องด้านท้ายต่อเข้าจอค่ะ
นี่
อันนี้ก็คือติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อย
ตัวที่เราไปดูด้านหลังเมื่อกี้ก็เข้ามานี่เนาะ
ใช่ค่ะ
จับอุบัติเหตุทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็แถมให้ฟรีนี่มาแล้วนะฮะอันนี้กล้องจับอุบัติเหตุนะนี่ด้านหน้าด้านท้ายเห็นหมดเลยเนี่ยอันนี้ก็เห็นเป็นตัวรถเป็นอะไรก็ค่อนข้างคมชัดอยู่นะฮะ
มาต่อกันที่ฟังก์ชันบนพวงมาลัยของเรานะคะ รุ่น GT จะเป็นรุ่นที่มีกล้องมองภาพรอบคัน สามารถกดเรียกดูจากในจอได้นี่ค่ะ
นี่โอ้นี่
ตัวนี้ก็จะ
รอบคันเลย
แสดงสถานะกล้องด้านหน้า และก็ตัวตรงด้านข้างจะเป็นกล้องด้านข้างฝั่งซ้าย
ครับซ้ายขวาหน้าหลัง
ใช่ค่ะ สามารถกดเรียกดูจากบนพวงมาลัยได้ อันนี้ก็คือดูสิ่งกีดขวางด้านข้างของตัวรถได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการกดอีกหนึ่งครั้งก็จะเป็นการกดกลับค่ะ
โอเค ไอจอตัวนี้สามารถเชื่อมต่ออะไรได้ไหมฮะ
รองรับ Apple CarPlay แล้วก็จะเป็นตัว Android Auto ใช่ค่ะ
นี่บลูทูธได้ Android Auto Apple CarPlay มีหมด
ใช่ค่ะ
USB ได้ HDMI ได้โอ้
ใช่ หน้าจอจะเป็นแบบหน้าจอระบบสัมผัสค่ะ
ครับนี่
ค่ะแล้วก็ตัวนี้ก็คือจะเป็นระบบแอร์ ระบบแอร์ของเราจะเป็นระบบแอร์ดิจิตอลค่ะ แอร์ดิจิตอลก็คือจะมี 2 อุณหภูมิ ทั้งทำความเย็นและเป็นตัวฮีตเตอร์ทำความอุ่น ถ้าฝนตกอากาศหนาวๆ พี่ก้องเปิดอุณหภูมิไปสัก 28 มันก็จะเป็นฮีตเตอร์ทำความอุ่นในตัวค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
นี่ได้กุญแจแบบ Smart Keyless Entry ด้วยนะ
ใช่ค่ะ จะเป็นกุญแจ KOS กดปุ่ม
ครับ
Start ค่ะในรุ่นของ
โอเค
GT
ใช้ push start นะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ข้างในตัวนี้ก็เป็นเบาะหนังรอบคันนะฮะดีกว่าตัวเตี้ยเมื่อกี้ไม่ต้องเปลี่ยนโอเคนะครับสำหรับด้านในของ Mitsubishi Triton ตัว 4 ประตูตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปโปรโมชั่นรายละเอียดข้างหน้ากันต่อเลยนะครับ เอาละครับก็เมื่อกี้น้องไอพาไปดูชุดแต่งรอบคันเลยนะฮะเยอะแยะมากมายเลยทั้งภายนอกภายในแล้วก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะว่ารายละเอียดโปรโมชั่นของแถมนอกเหนือจากที่พาไปดูเมื่อกี้มีอะไรเพิ่มเติมอีกครับ
สำหรับแคมเปญของเรานะคะ ก็เหมือนเช่นกันพรบประกันภัยชั้น 1 ฟิล์มกระบะไลเนอร์ ชุดแต่งรอบคันแถมให้ลูกค้าไปแล้ว และคันนี้รับรถเพียง 39,000 บาทค่ะ ผ่อนยาวๆ 84 เดือน ค่างวดจะอยู่ที่ 13,000 บาทค่ะพี่ก้อง
โอเคนะครับแล้วก็ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนี่สามารถติดต่อน้องไอได้ช่องทางไหนไหมครับ
ไอฝากช่อง YouTube นะคะ ช่อง YouTube จะชื่อ Mitsubishi อีสาน Racing ค่ะ แล้วก็ทางช่องเพจ Mitsubishi อีสาน Racing Mitsubishi ป้ายแดงโคราชนครราชสีมาค่ะ ค่ะ ส่วนเบอร์โทรติดต่อจะเป็น 064-704-4499 ค่ะ เซลไอมิตซูคำวาลุยสาขาจอหอค่ะพี่ก้อง
โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะสนใจทั้ง2คันเลยไม่ว่าจะเป็นรุ่นตัวเตี้ยแล้วก็ตัว4ประตูตัวนี้นะฮะก็สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่ Mitsubishi คำวาลุยสาขานครราชสีมาจอหอที่นี่เลยนะฮะแล้วก็มาติดต่อน้องไอได้เลยนะฮะเดี๋ยวเขาก็จะพาไปดูชุดแต่งส่วนลดโปรโมชั่นของแถมต่างๆได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ค่ะ
Subscribe กับช่องcar365ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ